สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องลุงป้าอาวอาครูบาอาจารย์ที่น่ารักทุกๆท่านนะคะค่ะมื้อนี้ยายลินก็สิเข้าครัวอีกคือเก่าล่ะพี่น้องเป็นหยังยายลินคือเฮ็ดหักหัวปลาทูแบบนี้ ค่ะ หน้าก่อข้อสั่นพี่น้องค่ะ บ่แม่นปลาทูแม่กองเด้อ ปลาทูยายลินอันสามตัวนี้ยายลินก็สิต้มยำนะคะอุ้ย สดน้ำฮ้อนๆหอมเหมือนผักกระแยงเนาะค่ะเนาะ ค่ะ อันที่จริงเนี่ยปลาทูนึ่งสมัยยายลินเฮ็ดขายนะคะ พี่น้องคะค่ะ ยายลินได้สูตรเฮ็ดปลาทูนึ่งมาจากอำเภอแก่งคร้อค่ะในน้ำต้มแล้วเรียบร้อยนะคะยายลินสิไปจังสันซุมื้อซุมื้อค่ะยายลินก็เลยเห็นจนชิน ในการเฮ็ดจังใดหักคอปลาทูเลี้ยงลงในเข่งแบบใดควักใส่ควักขี้ปลาทูแบบใดบ่ให้ไส้ปลาทูแตก เฮ็ดแบบใดเพิ่นสิมีวิธีสอนหมด พี่น้องจ๋ายายลินก็ได้วิชาที่ยายลินฮู้เห็นนี่ล่ะ มาใส่ต่อยอดอยู่เมืองนอกนะคะ เป็นหยังยายลินคือฮู้เฮ็ดปลาทูนึ่งปลาทูนึ่งนี่ที่จริงบ่ได้นึ่งในซึ้งคือเฮานึ่งข้าวนึ่งน้ำเด้เพิ่นต้มในน้ำร้อน ตอนยายลินมาเฮ็ดขายอยู่นี่ยายลินก็เฮ็ดจั่งซั้นล่ะพี่น้องคะ พอต้มสุกแล้วปลาทูเฮาเอาส้อมจิ้มเบิ่งหรืออันนั้นเอาไม้จิ้มฟันนี่จิ้มเนื้อเบิ่ง มันสิ ฮู้เองว่าปลาสุกแล้วนะคะค่ะเฮาก็เอาขึ้นมาพักใส่จานผึ่งไว้ ให้เย็นนะคะ พี่น้องคะยายลินเฮ็ดจั่งซั้นล่ะแล้วก็นำมาแพ็คขายแต่ก่อนยายลินขาย2ตัว5ปอนด์เงิน5ปอนด์ตอนนั้นมันปอนด์ละ55 บาทได้อยู่นะคะ ปลาทูเข่งหนึ่งยายลินขายได้250พุ่นเนาะ <coughs> 200กว่าบาทพุ่นพี่น้อง <coughs> เป็นช่วงที่ยายลินหาเงินบูมมากๆนะคะ ดังนั้นแล้ว <coughs> อุ้ยไอ การที่เฮาไปใช้ชีวิตอยู่ไสก็แล้วแต่นะคะยายลินสิผ่านการ เขาเอิ้นอิหยังล่ะ ผ่านสิ่งเหล่านี้ล่ะพี่น้องแล้วยายลินก็เอามาต่อยอดในต่างประเทศเอานะคะ มาทำมาค้าขายโดยปกติแล้วยายลินเป็นแม่ค้ามาตั้งแต่น้อยเท่าใหญ่แล้ว แต่ว่าการที่เฮาได้ไปเฮ็ดงานอยู่หม่องหั้นหม่องนี้ไปมีความรู้เพิ่มเติมนี่เฮาก็เก็บมาต่อยอดในการใช้ชีวิตในต่างประเทศบ่ว่าสิเป็นนวดก็ดี เป็นเสริมสวยก็ดีเฮ็ดเล็บมื้อนี้ยายลินไปรับจ้างเฮ็ดซอยเขาเจ้าเฮ็ดเล็บในร้านเสริมสวย ตัดลงตัดเล็บนี่ แต่ว่ายายลินบ่มักงานเสริมสวย เป็นคนบ่มักงานเสริมสวย แต่ว่าไปซอยเขาเจ้าได้ไปซัววางซัวคาวซื่อๆพี่น้อง แต่ว่าให้ยายลินไปเรียนเอาเสริมสวยยายลินบ่มัก ให้ยายลินไปเฮ็ดงานเสริมสวย ไปเฮ็ดงานก่อสาบก่ออิฐสาบปูนดีกว่ายายลินมักไปจังสันมันท้าทายเสริมสวยมันกะสิท้าทายอยู่ล่ะมักไผมักมันเนาะค่ะเนาะค่ะดังนั้นทุกๆอย่างที่มันเกิดขึ้นในชีวิตของเฮาช่วงที่เฮาใช้ชีวิตอยู่เมืองไทยน่ะ เฮาสามารถนำมาต่อยอดในต่างประเทศได้คันเจ้ามักเฮ็ดกับข้าวเจ้าเคยเฮ็ดอีหยังอยู่ในเมืองไทยนี่เจ้ามาฮอดต่างประเทศนี่ หูตากว้างไกลหมู่พวก Facebook ซุมื้อนี่มันไปถึงกันได้เบิดเนาะค่ะเนาะมันก็สิทำมาค้าขายได้ง่ายนะคะ ขายในวงแคบๆก่อนค่ะ ก่อนที่ยายลินสิขายของนี่ยายลินเฮ็ดให้หมู่ให้คนกินก่อนเด้พี่น้องค่ะ รู้จักคนไทยแล้วก็คนไทยก็มาเยี่ยมมายามเฮาก็เฮ็ดก๋วยเตี๋ยวบ่ให้เพิ่นกินว่าเพิ่นว่าคือแซ่บแท้เฮ็ดลูกชิ้นบ่ลูกชิ้นก็หัดเฮ็ดเอา เพราะว่าเคยไป เฮ็ดลูกชิ้นเคยไปเฮ็ดงานในโรงงานลูกชิ้นพี่น้องขาในบ้านนอกสมัยอยู่อุดร ค่ะเอลินก็เฮ็ดค่ะก็เอามาเรียนรู้เฮ็ดอยู่นี่เฮ็ดผิดเฮ็ดถูกปรับผิดปรับถูกเอาเฮาก็มาเฮ็ดให้เขาเจ้ากินก่อนตำอิดตำกอเนาะค่ะเนาะให้เขากินก่อนถ้าเขาชอบแบบนี้เขาบอกทำขายสิเดี๋ยวไปช่วยขาย ไอเดียเกิดแล้วพี่น้องขายก๋วยเตี๋ยวเป็นชุดค่ะลูกชิ้นเอาไปเอามากับได้ขายจากผู้หนึ่งสองคนสามคนกลายเป็นสามเป็นสี่เป็นห้าคนไทยนี่เพิ่นปากต่อปากพี่น้องคะแซ่บแน่บ่แซ่บแน่มันก็ติชมกันไปเนาะค่ะเนาะ ยายลินก็ได้เอาประสบการณ์ของเจ้าของสมัยที่ หากินหาอยากอยู่ ทำมาค้าขายอยู่ เมืองไทยนั่นล่ะพี่น้องยายลินเอามาต่อยอดอยู่นี่นะคะเมียฝรั่งหลายๆท่านที่มาใหม่อยู่นี่ ก็สิเก่งคักกว่ายายลินอยู่ดอกค่ะเข้าเจ้าเก่งอยู่ดอกเพิ่นเก่งหลายอย่างอยู่เห็นอยู่พี่น้องจ๋าอยู่นี่เป็นชีวิตที่ดิ้นรนมากๆนะคะถ้าลูกผัวบ่ให้เฮาก็ต้องดิ้นรนหาหนทางที่ สิอยู่รอดที่สิมีเงินมีทอง กลับบ้านกลับซองเฮาได้ด้วยวิธีใดเฮาเอามาต่อยอดเอานะคะพี่น้องจ๋าค่ะ ยายลินก็เอาประสบการณ์มาเว้าให้ฟังเทื่อว่าสายฝอหลายๆท่านที่รับชมรับฟัง ช่องยายลินอยู่นี่ สิได้ไอเดียดีๆ ไป <coughs> ปรับใส่ในชีวิตของหมู่เจ้านะคะ ค่ะยายลินบ่หวงดอกวีซ่าน่ะ ขนาดต้มน้ำปลาร้าขายในต่างประเทศในช่วงยายลินขายของยายลินก็เฮ็ดหมดนั่นล่ะยายลินก็เอา วีซ่ามาจากอุดรแม่ป้าพาเฮ็ดพี่น้อง สมัยที่ยายลินอยู่อุดรมันบ่มีดอกผงกาแฟสิมาต้มใส่น่ะ ขี้ปลาทูน้ำปลาร้าขี้ปลาทูนี่ล่ะ ยายรินเฮ็ดปลาทูนึ่งขายยายรินก็ควักเอาขี้เอาไส้ปลาทูหมักเกลือแบบ หมักเกลือ แบบนี้พี่น้อง ค่ะ หมักเกลือไว้ ไว้หลายๆ บัดยามนั้นก็เอามาต้ม <laughs> แต่ว่ามันเหม็นบ้านแท้เด้พี่น้องค่ะ <laughs> อาจสิเป็นสาเหตุนี้ก็ได้ ผัวยายรินนอกใจทนกลิ่นปลาร้าเธอไม่ไหว กูไปดีกว่า <laughs> อาจสิเป็นเหตุผลนี้ก็ได้นะคะ <laughs> ค่ะ ขี้ปลาทูก็ถิ่มบ่ถิ่มเด้พี่น้อง เป็นเงินเป็นทอง เอามาต้ม แปงใส่กะปิ ใส่นั่นใส่นี่เข้าไป เฮาก็ต้มใส่ปลาร้านำ มันก็สินัว ตื่มกันหอม ตื่มกันตำบักหุ่งหรือเฮ็ดกับข้าวก็สิแซ่บ ตื่มกันไปอีกพี่น้องจ้า นี่คือการต่อยอด แม้แต่ขี้ก็ขายได้นะคะ ค่ะ พี่น้อง เฮ็ดจั่งใดจั่งสิได้ขาย เฮ็ดจั่งใดจั่งสิได้กิน คันสำหรับผู้บ่มีประสบการณ์มาก่อนก็สิยากแน่ แต่ว่ามันก็บ่เกินความพยายามของเฮาไปได้ดอกพี่น้อง ถ้าเฮามุ่งมั่นที่สิเฮ็ดสิทำ ที่สิเรียนรู้และต่อยอดสิ่งนั้นๆให้กับตัวเอง บ่มีแนวใดยากจักอย่าง มาเมืองนอกนี่ยายรินได้ บ่แม่นยายรินเก่งเด้พี่น้องค่ะ ยายรินได้เบิดทุกอย่างเด้พี่น้อง นวดยายรินก็เฮ็ด ยายรินก็มาเรียนเพิ่มเติมกับอาจารย์คนไทยอยู่นี่คือกัน ยายรินมาเรียนเพิ่มเติมกับอาจารย์ติ๋มพี่น้อง ก็ได้วิชานวดจากลาว มานวดต่อยอดทำมาหากิน ไปนำผู้อื่น ไปนวดนำผู้อื่นก็ไปต่อยอดเอานำผู้อื่นอีก เติมกันไปอีก มันบ่มีที่สิ้นสุดพี่น้องคะ ค่ะ ถ้าเฮาขยัน เฮาเปิดใจ เรียนรู้หลายๆ มุมหลายๆ ด้าน เงินในประเทศอังกฤษนี่บ่แม่นน้อยๆ เด้พี่น้อง คันเฮาหาได้ไปเป็น รู้จักหาแล้วก็ต้องรู้จักเก็บนะคะ ค่ะ พรสวรรค์มีแล้ว เฮาก็ต้องมีพรแสวง หาได้แล้วจะเก็บยังไงให้เหลือนะคะ มันจั่งค่อยสิเหลือสิยังกับเฮา ยายรินได้อยู่ได้กินซุมื้อนี้ พ่อแม่หมดหนี้หมดสิน ยายรินปลดเปลื้องภาระต่างๆ ซื้อหลายอย่างไว้ให้ลูก ก็เงินค้าขายของยายรินอยู่ในต่างแดนที่ยายรินใช้ความรู้ความสามารถที่ติดโตมานี่มาต่อยอดเอานะคะ ค่ะ ยายรินก็ได้มาเว้าสู่พี่สู่น้องฟัง ซั่นดอกว่า ค่ะ ยายรินก็มาเว้าคลิปนี้ให้ฟัง ก็หวังว่าสิเป็นประโยชน์ให้สายฝอ บ่น้อยก็หลาย บ่ด้านใดก็ด้านหนึ่ง ถึงการต่อยอดชีวิตเจ้าของในเมืองนอก ถึงการสู้ชีวิตต่างๆ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในอดีตของเฮา ในช่วงที่เฮาใช้ชีวิตอยู่เมืองไทยนั่น มันคือบทเรียนอย่างดี คือครูอย่างดี ให้เฮานำติดโตมาใช้ต่อยอดในต่างประเทศ เห็นผลได้ ยายรินการันตีได้จากประสบการณ์ของยายรินเองค่ะ ถ้ายายรินหาบ่ได้ บ่เป็น ยายรินบ่กล้าเว้าแน่นอน เป็นกำลังแรงใจแรงกายให้สายฝอเนาะค่ะเนาะ นี่คือปลาทูที่สุกแล้วนะคะ สิเป็นลักษณะนี้ เนื้อเขาสิบ่ลอกนะคะ ถ้าเขาต้มน้ำเดือดเนื้อปลาสิลอกเขาต้องต้มน้ำที่ให้น้ำเดือดแล้วให้น้ำเย็นข้ามลงสะก่อนเราจังเอาปลาทูลงนะคะ นี่สุกแล้วค่ะพี่น้องคะ เดี๋ยวยายลินก็สิ เอา พึ่งใส่จานไว้ เอาไว้ถ้าเฮ็ดอันตำแจ่วมื้อหน้าพี่น้อง ได้แล้วปลาทู เรียบร้อยแล้วค่ะปลาทูนึ่งสวยๆงามๆตัวนี้บ่งามพี่น้องเพราะว่าเมื่อกี้นี่น้ำเดือดแล้วหนังเพิ่นหลุดออกนะคะต้มยำปลาทูกับพร้อมที่สิกินแล้วพี่น้อง ค่ะขอบคุณหลายๆทุกๆการรับชมติดตามทุกๆเมนทุกไลค์ทุกแชร์นะคะดูแลสุขภาพด้วยเด้อพี่น้องเด้อพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องจ้าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย